มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ หมานหรือว่าหมานเนาะวันนี้ <laughs> ได้แค่นี้ค่ะทุกคนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ มาตั้งแต่ น่าจะประมาณเก้าโมงเช้าอะค่ะ กลับประมาณบ่ายสามค่ะทุกคน ส่วนใหญ่อะจะเป็นปลาตะเพียนเยอะค่ะทุกคน แต่เราก็แบบว่าไม่ชอบอะค่ะ ก็เลยเลือกแต่ปลานิลค่ะ ก็จะได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาหาอยู่หากินที่บ้านครูป้องค่ะทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ จังหวัดอะไรอะอ่างทองหรือเปล่าอะถ้าพูดผิดอะขออภัยนะคะ น่าจะอ่างทองนะคะ ไม่ใช่อยุธยาหรอกค่ะ น่าจะเป็นอ่างทองอะค่ะ ก็คือหมายนี้ก็คือ เพื่อนๆหลายคนแนะนำมาค่ะทุกคน พ่อใหญ่ก็เลยลองมาค่ะ ก็แบบว่ามีความตั้งใจมามากๆเลยนะคะทุกคน นั่งรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ ห่างจากหอพักอะค่ะทุกคน ก็ใจมันรักอะเนาะทุกคนเนาะทำไงได้เนาะ เขาชอบยังไงเราก็ต้องชอบอย่างนั้นเนาะทุกคนเนาะ ก็มาเป็นเพื่อนเพื่อนค่ะ เพื่อนบอกว่าหนูวันนี้พี่มีหมายใหม่นะ หมายตรงเนี้ยเขามีกางเต็นท์มีแคร่อะไรให้ด้วย มีห้องน้ำให้ด้วย รับรองหนูไม่ร้อนแน่เลย ก็เลยมากับพ่อใหญ่ค่ะ พอมาถึงก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ ก็คือจะเลี้ยงเป็ดห่านเป็ดเทศ แต่หนูจะบอกว่าหนูแยกไม่ออกค่ะ ระหว่างเป็ดห่านเป็ดเทศ เป็ดนี่น่าจะแยกออกนะคะ เป็ดจะแบบว่าตัวเล็กๆหน่อยเนาะ แต่ห่านกับเป็ดเทศหนูแยกไม่ออกค่ะ น้องเยอะมากเลยค่ะ ลอยน้ำเล่นทั้งวันเลยค่ะทุกคน บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไร หนูเห็นแบบว่ามีเม็ดขึ้นมาอยู่นะ ต้นมังคุดหรือเปล่าอ่ะ หนูก็ไม่แน่ใจอะค่ะทุกคน ไม่รู้ต้นอะไรค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกเป็นแถวเรียงเลยค่ะ พ่อใหญ่ก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะทุกคน แล้วก็ต้นกระบองเพชรนี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ จะบอกว่ามีดอกทุกต้นค่ะทุกคน ต้นกระบองเพชรเยอะมากค่ะ หนูก็ถ่ายเก็บคอนเทนต์ไปค่ะทุกคนตามสเต็ปค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเยอะมาก ดอกมีทุกต้น แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบว่าตอนที่หนูมาถึงนี่นะ น่าจะประมาณ สามสี่โมงเช้าแล้วอะค่ะทุกคน ดอกก็เลยแบบว่าไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ดอกเขาน่าจะหุบแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ เนาะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของดอกหุบแล้วอะค่ะทุกคน ถ้าหนูมาเช้ากว่านี้ดอกน่าจะบานกว่านี้เนาะ ผึ้งก็เต็มเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ดูดน้ำหวานค่ะทุกคน ดูเพลินมากๆเลยทุกคน หนูจะบอกว่าหนูว่าพยายามถ่ายคลิป อันกระบองเพชรนี้ใช่ไหม ทุกคนสังเกตไหม มันจะมีแบบว่าผ้าสีฟ้าๆกั้นนะคะทุกคน หนูก็แบบว่าเอาตัว ตูด ไปเพื่อจะถ่ายคลิปอะค่ะทุกคน เสื้อหนูว่าเปื้อนหมดเลยค่ะทุกคน พอเราเดินมาสักหน่อยเราก็จะมาเจอดอกแคนาค่ะ ร่วงเต็มเลยค่ะที่นี่อ่ะ ปลูกต้นดอกแคนาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะทุกคน เราก็เลยเก็บมาค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ดอกแคนาเนี่ยเนาะเอาไปต้มเอาไปนึ่งทานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับน้ำพริกเนาะรสชาติจะขมนิดๆค่ะ ช่วงนี้ดอกแคนาก็จะเยอะหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือเรามาสักพักแล้วก็เปลี่ยนที่ค่ะ ทุกคนตรงนี้ก็มาอยู่อีกมุมนึงค่ะตะกี้นี้เนาะก็คืออยู่อีกฟากนึงอะค่ะ ของคลองค่ะ อันนี้ก็มาอยู่อีกฟากนึงค่ะ เปลี่ยนทำเลค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็ดห่าน หรือเป็ดเทศ หนูจะบอกว่าหนูแยกไม่ออกค่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรค่ะ ทุกคนเรียกไม่เป็นน่ะ แต่ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่ามีห่านด้วยนะหนู หนูก็เลยแบบ อันนี้เรียกเป็ดหรือเรียกห่านเนาะปลาส่วนใหญ่ที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนค่ะ แต่ว่าปลาตะเพียนก้างเยอะค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยคัดแต่ปลานิลกลับค่ะ ทุกคน ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ รอบนี้ค่ะ ถือว่าแบบว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ค่ะ แต่ถามว่าได้อะไรคะ พ่อใหญ่อะค่ะ แค่ได้จับเบ็ดก็พอค่ะ ความสุขของนางเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่พักของหนูค่ะ ทุกคน ที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ จะมีเต็นท์ให้ค่ะ ทุกคนไปยกเอามากางได้เลยค่ะ ทุกคนก็ดีค่ะ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ เพราะมีเต็นท์แล้วก็จะมีแคร่ให้ด้วยนะคะ ทุกคน แต่ไม่ได้ยกแคร่มาค่ะ ปูสาดง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกอะไรอ่ะ เป็ดหรือห่าน ฮะ รู้จักกันเหรอ รู้จักเหรอ ไม่จัก แต่ดีเขาไม่กระโดดหรือเขากระโดดไม่ไหว ทีนี้ก็จะมีสาย entertain ค่ะทุกคนน้องๆน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนจะมีอย่างที่เราเห็นนะคะ ตัวสีน้ำตาลกับตัวสีดำค่ะ น้องไม่กลัวคนเลยค่ะ ทุกคนเห็นเรานี่เดินเข้ามาหาเลยค่ะ ตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกันค่ะ แต่เจ้าของบอกว่าน้องเป็นพิทบูจริง แต่น้องไม่ดุจริงค่ะ ไม่ดุสักนิดเลยค่ะ ทุกคนเข้าหาคนดีมากๆเลยค่ะ คอย entertain คนค่ะ เรานั่งมาสักพักเนาะเราก็มาเจอเนี่ยค่ะ ต้นอันนี้ค่ะ มีต้นไม้แปลกๆเยอะนะคะ ที่เนี่ยหนูก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูไม่หมดเนาะเนี่ยสังเกตไหมคะเนี่ยเขาจะมีลูกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเป็นลูกเป็นผลเขาหรือเปล่าอ่ะ เขาเรียกว่าต้นอะไรอะคะสามารถทานได้ไหมอะนั่นแน่เห็นอะไรเป็นผลไม่ได้เลยโยเธอจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ <laughs> เห็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรค่ะ แล้วลูกของเขาทานได้ไหมถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีต้นอันนี้เห็นไหมคะ ทุกคนตอนแรกอะเราเข้าใจคิดว่าแบบว่าเขาจะเป็นดอกหรือเปล่าเนี่ย แต่สังเกตอะเยอะสุดก็จะประมาณอันนี้แหละค่ะ ทุกคนที่ว่าจะมีอะไรยาวๆโผล่ออกมา ผลปกติเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ย ก็คือไม่เห็นแบบว่าจะมีดอกบานอะไรออกมาเลยนะคะ ต้นนี้หนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรเหมือนกันค่ะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ทุกคนเป็นความรู้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเป็นลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นดอกนะ เป็นผลอย่างเงี้ย เนี่ย เยอะเลยค่ะ ออกเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยหนูก็มองดูเพลินเลยค่ะ ทุกคน คนเยอะมากสถานที่ตรงนี้ก็คือร่มรื่นค่ะ ทุกคนก็คือปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ แต่หนูว่าถ่ายมาไม่หมดค่ะทุกคน อันนี้พ่อใหญ่ก็เตรียมเก็บของกลับแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ผลประกอบการวันนี้ค่ะ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ ถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกค่ะ ทุกคน เพราะว่านั่งรถมาก็หนึ่งชั่วโมงอะค่ะ ทุกคนค่าเบ็ดก็สองร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่าน้ำมันค่าเบ็ดได้แค่นี้ แต่สำหรับคนที่ตกปลาอย่างพ่อใหญ่ก็คือแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะออกมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ กลับบ้านแล้วจ้า